แม่แม่ส่งลูกชายนะคะ
กลับกันหนูไหม ส่งต่อยายพ่วง
เออ
บ้านอยู่ไหนอ่ะ ไปกันหนูก็ได้ เราไปลงรถตู้ที่ไหน
แสงรถมันสาดส่อง น้าแม่บอกว่าไม่ถ่ายค่ะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมันไม่จบบริบูรณ์ค่ะต้องจับมือ
เดี๋ยวมันไม่จบลูก เดี๋ยวมันไม่จบ
<laughs> ต้องจับมือ
ไม่ได้จับมือไม่จบงาน ไม่จบงาน
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยววันไหนแม่แม่ไม่จับนอนไม่หลับ
นอนหลับฝันดีนะลูก แม่อางบ๊ายบาย แม่น้ำชาจับออนมากเลย แม่น้ำชาจับ
ไปแล้วครับ
ไม่ต้องถอดหรอก แม่จะส่งอันได้เลยจับ
อ้าวพรุ่งนี้เจอกันสวนแตงนะ เจอสวนแตงเดินทางปลอดภัย ค่ะ
รถตู้เราอยู่ไหน
โอเคค่ะ โอ้ยมีคนมาไม่ทัน <laughs> มัวจะไปห้องน้ำเนี่ย <laughs> ออกมาอันไปแล้วอาซิตาอีโก้รีสอร์ทนะคะ